อืมปลาขาว อู้โลสี่สิบพันปลาอีกมันพี่เหลือนี่ยาย
มักแดง
หมักแดง
แม่นแหละ
เอาไปเฮ็ดแนวใดกิน
มันห้าพันกีบ
เอาไป เอากินได้บ่
ได้
กิน
ไปกินรถ
กินละลานี่
อืม
ขายเครื่องบ่สบายดีพี่น้องหมดสู่กูสู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เมืองหนองบกแขวงคำม่วนคลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดเช้าหนองบกบ่ได้ไปโดนแล้วพี่น้อง <laughs> เกือบสองสามเดือนแล้วบ่ตอนนี้มาทางเมืองหนองบกเนาะอากาศเช้านี้หนาวเย็นประมาณสิบห้าสิบหกองศาเลยละถือว่าหนาวพอสมควรตอนนี้บ่าวสอนอยู่เขตบ้านบึงสารผ้าต่อใส่บ้านนามันป่าเด้อพี่น้องถนนหนทางเพิ่นปรับปรุงใหม่ปูยางใหม่จากบ้านดงใต้หาบ้านดอนเขียวไปทางปูยางสองสั้นมาเที่ยวบุญธาตุพนมปีนี้ระหว่างงานท่องเที่ยวบ้านด่านสบายแล้วพี่น้องเอ้ยถนนหนทางดีเดือนหน้านี่พี่น้อง <coughs> วันที่ห้าหาวันที่สิบสามงานท่องเที่ยวบ้านด่านปากเซแล้วก็งานบุญนมัสการพระธาตุพนมงานใหญ่ของพี่น้องสองฝั่งของโดยเฉพาะแขวงคำม่วนกับนครพนมสวรรณเขตนครพนมเนาะพร้อมกันนั้นก็ยังมีงานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบองงานที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวแขวงคำม่วนเพิ่นจะจัดขึ้นอย่างเป็นทางการแม้นวันที่สิบวันที่สิบกุมภาหาวันที่สิบสองกุมภาเนาะงานทางการนะแม่นสามมื้อสามคืนแต่ว่าเขาเจ้าก็เริ่มลงมาขายเครื่องในวันที่ห้าที่หกพุ่นละ นี่เป็นเขตบ้านนามันป่าเด้อพี่น้อง หรือว่าเป็นเขตโซนนอกเนาะบ้านเก่าบ้านเดิมนั้นเข้าไปทางในอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร เพิ่นขยายออกมาเนาะโซนที่ใกล้กับบึงสารท่า ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เนาะบ้านนามันป่าบ้านชนเผ่าผู้ไทย ติดกับบึงสารเทิงติดกับหาดเชียงดี ติดกับบ้านหนองบกติดกับบ้านบึงสารท่าเนาะ วันนี้ไปสวยจักหน่อยเนาะ เวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วตอนนี้นะ คนน่าจะบ่ทันได้ไหว้ดอกเพราะว่าอากาศหนาวเขาเจ้าก็ตื่นสวยคือกัน บ้านใหญ่บ้านนามันป่าแล้วพี่น้อง อยู่ไกลกับตัวเมืองหนองบกที่ว่าอยู่ซานเมืองก็แม่นเนาะ บ้านนามันป่า ตะเวนกำลังขึ้น ภาพวิดีโอก็เลยสะท้อนแสงตะเวนหน่อยนึงอยากมืดๆเนาะ กล้องก็บ่โฟกัสพี่น้องเอ้ย ก็เลยมืดเนาะ ฟากทางเมืองซ้ายนี่เป็นวัดบ้านนามันป่าเด้อเนาะ วัดศรีคูนเมือง สิว่าอยู่ตัวเมืองก็แม่นเนาะนามันป่าเนี่ย ทางหน้ามีทางแยกไปบ้านหาเชียงดีเนาะทางเมืองขวามือ ฮอดบ้านหนองบกแล้วพี่น้อง เทศบาลของเมืองหนองบก เมืองใหญ่อันดับสองของแขวงคำม่วน เมืองหนองบกก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีชื่อเสียง เป็นเมืองอูข้าวอูปลาเนาะเป็นเมืองหมอแคนหมอลำเลย เป็นเมืองปั้นหม้อหล่อไหเนาะ มีนักฮ้องมีหมอคำหมอลำหลายอยู่เมืองหนองบกเนี่ย ศิลปินดังๆอยู่ลาวเฮานี่ก็ ส่วนหนึ่งก็มาจากเมืองหนองบกนี่แหละเนาะ เป็นต้นก็สามไอ้น้องสามไอ้น้องหนูห่วง ก็ศิลปินรุ่นใหม่หลายๆท่าน บ้านหนองบกเมืองหนองบก ในเทศบาลเนี่ยก็มีจะมีอยู่สามบ้านเนาะ สามสี่บ้านนี่แหละ นามันป่าหนองบก บ้านโพนบ้านดงขวาง โอเคเนาะพี่น้องเราไปพบกันอยู่ที่ตลาดเช้าหนองบกกันเลยเนาะ ฮอดแล้วตลาดเช้าหนองบกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนาะว่าสิมีหยังขายแหน่มื้อนี้ อ้าอืมปลาขาว
เอาป่าเยอะ
อู้ปลาน้ำของบ่
โดยโลสี่สิบห้าไหน
โลสี่สิบเบิ่งข้างในก่อนอืมปลาดุกน้อยเนาะ <laughs> ปลาดุกใหญ่บ่มีบ่
บ่มี
มีแต่ปลาดุกน้อย
ป้าผู้ดีต้ม
พอดีแจ่วเนาะ
อืมผู้ดีแจ้วมดโต
ผักเสียด
ผู้ดีแซ่บ
โดยปลาลายปลาลายปลาขาวนะโลสี่สิบพันปลาอีตุโลละพันละเอ้ยอยู่นี่โอ้ขึ้นแสนแล้วเนาะหายากเลยยามเลยโลละแสนแล้วปลาอีตุปลาใน
เอากินชิ้นดาคืนนี้เราบอกมากินมื้อนี้กูบ่ให้กินเบียร์เม็ดที่ว่างส่งแก๊สนี่ละไม่
ไปเบิ่งโซนในมีหยังขายนะมันพี่เหลือนี่ยาย
มักแดง
หมักแดง
แม่นแหละ
เอาเฮ็ดแนวใดกิน
มันห้าพันกีบ
เอาไป เอากินได้บ่
ได้
กิน
ไปกินรถ
กินละลานี่
อืม กินละลา
กินกับข้าว
ผ้าให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้หมักแดงอันนี้โอ
เออ้
มาเคยกินอยู่
เคยกินบ่
โอ้ย
เอาเดียวนี่บ่
สามารถ
เท่าไรหอยอ่ะ
กองที่พัน
กองละสิบ
เออ
สามารถสิบมากแดงเอาสามารถ
เอามาหนึ่ง
เอามา
โอ้ยมันติดใจมัน
พอดีติดใจบ่
อืมเอา
เอาสิบ
เอาหอย
รถแหละที่พันนะ
พันได้สามมัด
บ่เอาเอาหอยนะเอาหอยกองหนึ่งอ่ะ
กองใด
กองอะไรก็ได้เอาตาออกแล้วสิ
เออออกเรียบร้อย
โอ้ย
สองกล่องหนึ่งเอาเมิดอะไรบ้าง
ได้ยัง
หอยเนี่ย
โอ้เอาเอากองหนึงไหม
ทอนทอนเงิน ทอนเงินมันอยู่
กองหนึงกองหนึง พอดีก้อยกองหนึงนะ
มันติดใจ มีบ่หรือบ่มี
มีเงินหลาย
เงินได้แหละ
แม่ค้าเงินหลาย
นกน้ำไม้เดี๋ยวห้าพัน
หมกห้าพัน มายาย หมกห้าพัน ทรงแซ่บเนาะ
เออเอาอันนึงบ่
อันหนึ่ง
ป่าละสามพัน
ปลาโลละซาวบ่
บ่อันน่ะกล่องละสาวสามอันละห้าสิบ
โอ้
สามอันละห้าสิบ
โดยโดยโดย
ขอบใจเด้อ
กองละซาวโดย
ไปปิ้งปลาน้ำของ
อาหารการกินหลายได้ตลาดเช้าหนองบกนะ มักเล่นมัก ผักกะหล่ำมักกล้วย ปอทวีเท่าไหร่นี่คือใหญ่เท่าไหร่
วีละห้าสิบ
อุ้ย วีห้าสิบ <laughs> วีใหญ่ขนาดเนาะ คือบ่แบ่งขายนะ วีใหญ่ขนาด โอ้ป่าหลายเนาะไปทางใดก็เห็นแต่ป่ามื้อนี้ ป่ากระเดิด ป่ากะลี ป่าหลายเด้อมื้อนี้เพิ่นหาปลาน้ำคลองแล้วก็ดูดหนองแน่เนาะ ตลาดเช้าหนองบก โซนนี้แฮ่ง หลายเนาะขายพืชผัก
พี่ปิ้นมาดูหางเงามันปิ้นเงามัน
ขายผัก โลเท่าใดมักแตงน้องสาว อันนี้โลละสิบถุงละสิบ ถุงละสิบ โอ้เอาเอาตัวนี้ให้ไอ้โลหนึ่ง โลละสิบบ่ อ่ะโลหนึ่ง มักแตงดอนปลาแดกบ่ มักแตงบ้านใด มักแตงดอนปลาแดกบ่ แถวแถวนั้นเลย แถวดอนเชียวเนาะ โดยโดยโดย โซนขายซีนอยู่ข้างในนะ สินหมูสินควายสินวัวมีหมด ขายของกินสุกน้ำเนาะทางโซนด้านในนะ บายดีผู้บ่าวคนหล่อ
ยัง
ขายเครื่องบ่อ๋อมีแต่แนวแซ่บเนาะ
เออ
เอ่
มีแต่แนวแซ่บ
อบ่าวเต้าบ่าวหนองบก กินบ่นี่
เนี่ย
เอาของแซ่บเลย
อะไรของแซ่บ
เนี่ยในมือนี่เดี๋ยวจะเอาให้นี่เป็นอะไรแกะเบิ่งดูในมันนี่
มักแดง
เพิ่นเบิ่งแน่
อยาก
ของแซ่บของแซ่บเอามาให้บ่าวเต้ากินนี่
ของแซ่บ เกมยากอยู่ได้ยัง
ทอดขา
บ่มีเด้อโทษขาเด้อแดง
เป็นอะไรเป็นอะไรนี่หมากแดง
ตัวไหนนี่
มันบ่มันบ่
มันอยู่นะ
บ่าวเต้านะเพิ่นมาขายอาหารอยู่ตลาดเช้าหนองบก เป็นทั้งพ่อค้าเป็นทั้งยูทูบเบอร์เนาะ เป็นทั้งอาจารย์สอน อาจารย์สอนคอมหมดเลยนี่บ่ธรรมดาเลยหน้าตาเพิ่นอยากออกทางอินเดียหน่อยหนึง
แน่นอน
มายามบ่าวเต้าหน่อยหนึงเนาะแล้วก็เด้อ
อ่าโอเคโอเค
ไม่น่าจึง
ใจเข้าใจ
มาซื้อน้ำขายเท่าไหร่เอ้ย
นี่สองก้อนห้าพัน
สองก้อนห้าพัน
โดย
เอาขนมอันนี้ขนมคือหอยนี่นะเอาสิบพันขนมยังเขาเอิ้นขนมยังก็
โดย กับกี
กับกี้
โดย
ขนมกับกี้
สิบพันเนาะ
เลยขายเจ้าของหวานเนาะเจ้าเนาะอาหารอาหารก็ขายบ่อ่าขายหลายแนวนะน้ำหวานน้ำหวานหนองบกน้ำหวานที่ขึ้นชื่อ
ใจเด้อ
อร่อยอร่อยอร่อยโอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเป็นตะแพงซาลาเปาเจ้านะ
สามอันบ่
เอาใส่น้ำเดียว
อันหนึ่งวะ
เอาใส่ถุงก็ได้ใช่ไหมเอาอันหนึ่งเอาสองแล้วก็ได้ไหมซาลาเปาน้อยเนื้อหมูปะ
โดยเองแซ่บเองเด้อ
โอ้โรยโรยโรยชิมมึงไปชิมมึงก่อนของหวานหลายขนาดนี้ว่ามีแต่แนวแซ่บทั้งนั้น
แซ่บแล้วเด้อซื้อเด้อ
หยอดวายก็มี ไม้อะไรนี่
ห้าพัน
อ่าทรงมันจะแซ่บเลยอันนี้ยังปลาบ่
ได้ปลาเนี่ย
เท่าไรเนี่ย อุ้ย สามอันบ่
สามอันละสิบห้าพัน อันละห้าพัน
อันละห้าพันอ๋อ
เออจะได้ซาจะเอา
เอาสิบพันนะ
สิบพัน
โอ้ย ปิ้งขายสดๆเลย คักๆ <laughs> ข้าวเขามีแล้ว
เอายาปลาร้าปุ๊บยาปลาร้า
ข้าวจีใส่นมก็มีบัดนี้ <laughs> ก้อนเท่าได
ส่งสิบพัน
บ่ก้อนข้าวจีใส่นมฮะ
เออ
ก้อนเท่าได
สองก้อนห้าพัน
ก้อนใหญ่เด้
เออสองก้อนห้าพัน
ห้าพัน
สองก้อนห้าพัน
อันตัวใหญ่นี่ได้
เออ
ก้อนละสาม
ก้อนละ
โอ้
เอาแบบนี้นะ
สามสองก้อนห้า
เอาเอาก้อนน้อยก็ได้สิอันนี้ก็สองก้อนห้าพันกันบ่ อ่ะ ข้าวจีหนองบกครับบ่
แม่นแหละ
ขายแต่ข้าวจีใส่นมกับใส่ถุงเนาะ แม่เพิ่นก็ปิ้งปลาขายแบบสดๆเลยเนาะเนี่ย
มาซื้อก่อนได้ไหม ได้ไหม
ปลาปลาตองเออทรงแซ่บเนาะ <laughs> โดยโดยโดย มื้อหน้าก่อนแม่ ของอยู่ของกินหลายอยู่แล้วพี่น้องคึกคืนเนาะตลาดเช้าหนองบกนะ เป็นตลาดใหญ่สุดอยู่ในเมืองหนองบกนะมีอยู่สามตลาดนะตลาดแรงสองตลาดเช้าหนึ่ง มันเผาสาลีออกเล่นนะ
เอาให้ล่าไหม
มัดสาวพันเนาะ มาเลาะมาเที่ยวได้พี่น้องเลยตลาดเช้าหนองบกเนาะมาซื้อปูซื้อปลา ก็ได้เนาะปลาธรรมชาติปลาน้ำของมีหมดเนาะ อันนี้เป็นบ้านโพนนะพี่น้อง บ้านโพนเมืองหนองบกเอ้ามีทางเว้นไปบ่ได้ใส่เพิ่นจัดงานเลยเนี่ย เป็นตันทางเลยเนาะ ระยะนี้ก็มีงานหลายโดยเฉพาะงานดอกงานบุญเนาะบุญแจก พาพี่น้องที่รอบๆเมืองตัวเมืองหนองบกน้อยนึงเนาะ อันนี้เป็นเส้นทางใจกลางเมืองเส้นทางเลขที่สิบสองเด้อพี่น้อง เป็นปรับปรุงใหม่ดังว่าสอนเว้าเบื้องต้นนั่นแหละ เขตนี้เป็นเขตบ้านโพนหมด ข้างหน้าเป็นบ้านดงขวาง เรือนชานบ้านซองตึกอาคารก็ เกิดไม่หลาย บรรดาห้างห้านต่างๆก็ เกิดขึ้นหลาย ก็ถือว่าได้รับการพัฒนาพอสมควรเนาะ นี่นะเขตบ้านโพน ก็ที่เป็น เดินบานเมืองหนองบก เป็นบ่อนที่เพิ่นจัดกิจกรรมเตะบานแข่งกีฬาเนาะ บ้าน อันนี้ก็เป็นบ้านโพนคือกันเนาะ ข้างหน้าเป็นบ้านดงขวางเลยสี่แยกบ้านดงขวาง เลี้ยวซ้ายแม่นไปตลาดดงขวางไปซื้อกับบ้านดงขวางเลี้ยวขวาแม่นไปทางบ้านดงบูรนาคำ สี่แยกบ้านดงขวาง ไปทางดงบูรนาคำเนาะเพิ่นกำลัง จะเฮ็ดทางใหม่พี่น้องเอ้ย กำลังจะปูยางพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะเป็น สิ่งที่พี่น้องเขตนี้เพิ่นรอคอยมา โดนนานมาหลายสิบปีเนาะ เป็นจริงแล้วเพิ่นกำลัง จะลงมือปูยางตอนนี้เพิ่นเริ่มเฮ็ดมาจากพุ่นละ ทางบ้านหนองบอนทางขัวเซ่หนองบอน เริ่มปรับดินปรับทางมาฮอดเขตห้วยหวายบ้านหนองพำแล้วตอนนี้พี่น้อง แล้วก็จากเส้นทางดงฟางนี่ไปหาหนองพำเพิ่นก็เกตทางเนาะกำลังเกตทางกำลังถมดินมาคือกัน อีกบ่โดนเกินรอพี่น้องเอ้ยจะได้เที่ยวทางปูยางแล้ว สุดยอดอะไรโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนขอปิดคลิปไว้สำนี้ก่อนเนาะขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งโชคมาเงินคำร่ำรวยโชคดีตลอดปีใหม่เนาะสบายดี